เผลอแป๊บเดียวก็จะถึงงานมัตสึริแล้ว กิจกรรมที่สมาชิก bnk48 และ cgm48 จะมาออกบูธขายของและทำกิจกรรมกับแฟนๆ รวมถึงมีการแสดงของสมาชิกในวงด้วย กิจกรรมนี้จะจัดขึ้น ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ยูเนียนมอลล์ โดยการขายของจะเริ่มขึ้น สิบเอ็ด โมงเช้าและจบลง หก โมงเย็น เมื่อคุณดูในคลิปนี้เราจะมีคำแนะนำต่างๆที่เห็นว่าคุณจะไปได้บูธไหนบ้าง แต่ละบูธใครจะอยู่ดูแลบูธต่างๆบ้าง และเรามีข้อเตือนใจที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น อย่าจองบัตรข้ามวัน เพราะบัตรจะใช้ได้แค่วันนั้นๆเท่านั้น อย่าถ่ายรูปในที่ที่ไม่อนุญาตให้ถ่าย และอย่านำอาหารจากข้างนอกเข้ามาในงาน นอกจากนั้น วันอาทิตย์ยังมีคอนเสิร์ตของน้องๆ bnk48 และ cgm48 ซึ่งจะเปิดตัวเพลงใหม่ด้วย ขอให้คุณสนุกกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ และเฮฮาปาร์ตี้กับน้องๆไว้ด้วยกัน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง M Supot Studio ด้วยนะครับ